สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสถิตแบงค์นะครับ วันนี้คืนวันศุกร์นะครับ มีฟุตบอลให้ลุ้นให้เชียร์กันไม่มากนักนะครับ วันนี้เลือกฟุตบอลเกมเพลย์ออฟนะครับเลื่อนชั้นนะครับ แชมเปี้ยนชิพมาฝากแฟนกันหนึ่งคู่นะครับเป็นการพบกันระหว่างลูตันนะครับทีมอันดับ 6 จะเจอกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทีมอันดับ 3 นะครับลูตันนั้นวันนี้ตัวหลักเจ็บหลายคนเลยนะครับไม่มีเจมส์เชียร์นะครับผู้รักษาประตูตัวเก่งที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับส่วนปีเตอร์คิโอโซกาเบียนโอโซนะครับลุกเบอร์รี่นะครับเพเมนเอมปานซูนะครับรวมถึงเฟสออนเอยินนะครับ กองหน้าวันนี้มีปัญหาการบาดเจ็บทั้งหมดเลยนะครับไม่พร้อมลงสนามนะครับวันนี้ต้องใช้แฮร์รี่คอนิกจับคู่กับคาร์ลอนเจโรมนะครับในตำแหน่งคู่หัวหอกนะครับผิดกับทางด้านทีมเยือนฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับวันนี้สภาพทีมพร้อมกว่านะครับขาดเพียงแค่ 2 ผู้เล่นก็คือแมตตี้เปียสันกองหลังนะครับแล้วก็สวาโทมัสนะครับ กองกลางนะครับคนสำคัญที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับที่เหลือนี่ถือว่าอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับวันนี้ใช้เดนนี่วอร์ดนะครับยืนเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับ เจอกันวันนี้ต้องบอกว่าสูสีนะครับเป็นบอลที่ออกได้ทั้ง 3 หน้านะครับแน่นอนฮัดเดอร์ฟิลด์อาจจะดูเป็นรองนะครับเพราะวันนี้มาเยือนนะครับแต่ว่าผลงาน 4 นัดหลังสุดของพวกเขาถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับก่อนเพลย์ออฟชนะมา 4 เกมติดเลยนะครับชนะโบโร่ 2-0 ชนะบาร์นสลีย์ 2-1 ชนะโคเวนทรี 2-1 แล้วก็นัดล่าสุดเอาชนะบริสตอลซิตี้ 2-0 เรียกว่าเกมรุกกำลังเล่นได้ดุดันนะครับวันนี้ฮัดเดอร์ฟิลด์มาเยือนก็จริงนะครับแต่ว่าด้วยแนวรุกที่คมกว่าฟอร์มโดยรวมที่ดูเฉียบขาดกว่านะครับวันนี้เชดเดอร์ฟิลด์นะครับเชื่อพวกเขาน่าจะบุกเอาชนะ ลูตันได้สำเร็จนะครับหรือยังแย่แค่เสมอนะครับคู่นี้ก็ยังกินหนึ่งมุมนะครับกัดฟันรองฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับวันนี้เชื่อพวกเขาน่าจะ ไม่แพ้ลูตันกลับออกมานะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ